ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่อง ระวังโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรกโรคลมร้อนหรือฮีทสโตรกเป็นโรคที่รุนแรงที่สุดของโรคที่เกิดจากความร้อน เกิดขึ้นเมื่อร่างกายสัมผัสกับอากาศร้อนจัดและไม่สามารถปรับตัวได้ทำให้อุณหภูมิภายในร่างกายสูงขึ้นเรื่อยๆ ลักษณะอาการ ตัวร้อนจัด ผิวหนังแดงและแห้ง เหงื่อไม่ออก สับสน มึนงง หากผู้ป่วยไม่ได้รับการปฐมพยาบาลทันที อาจทำให้เสียชีวิตได้ หก กลุ่มเสี่ยงควรระวัง เด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี ผู้สูงอายุ หญิงมีครรภ์ ผู้ป่วยหรือผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ที่ต้องทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานาน และผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงเช่น ติดสุรา ออกกำลังกายกลางแจ้ง วิธีปฐมพยาบาล รีบพาผู้ป่วยไปพบแพทย์โดยรถปรับอากาศ หรือเปิดหน้าต่างรถให้อากาศถ่ายเท หรือโทร หนึ่งหกหกเก้า และพาผู้ป่วยเข้าที่ร่ม หรือห้องที่มีความเย็น โดยจัดผู้ป่วยให้นอนราบยกเท้าและสะโพกสูง ถอดเสื้อผ้าออกใช้ผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตามตัว หรือวางถุงน้ำแข็งที่คอ รักแร้และขาหนีบ หากผู้ป่วยหมดสติให้รีบจับนอนตะแคงและนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็ว ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกรมอนามัย โทร หนึ่งสี่เจ็ดหก ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด